สุขศึกษาและพลศึกษา ป.4 เรื่องที่ 6 กายบริหารประกอบจังหวะ การฝึกกายบริหารทำได้หลายวิธี ทั้งการฝึกท่ามือเปล่าและใช้อุปกรณ์ประกอบในการฝึก ถ้าไม่มีจังหวะหรือดนตรีประกอบ จะใช้วิธีนับจังหวะ 8 จังหวะ หรือ 4 จังหวะ แต่ถ้าใช้เครื่องดนตรีหรือเพลงประกอบ ควรเป็นเพลงที่มีจังหวะชัดเจน เช่น จังหวะเพลงมาร์ช ในการบริหารร่างกายหรือฝึกกายบริหารประกอบจังหวะนี้ นอกจากช่วยให้ร่างกายมีความแข็งแรงมีทรวดทรงสง่างามแล้ว ยังช่วยให้เกิดความสนุกสนานและช่วยให้มีระเบียบอีกด้วย ตัวอย่างท่ากายบริหารแม่ไม้มวยไทยประกอบด้วย ก่อนฝึกท่ากายบริหารควรเริ่มต้นทำความคุ้นเคยกับเพลงก่อน ดังนี้ 1. ฝึกร้องเพลงหรือฟังเพลงรักเมืองไทย ใช้เพลงอื่นที่มีจังหวะมาร์ชหรือเพลงจังหวะอื่นๆที่มีจังหวะชัดเจนเพื่อจับจังหวะให้ได้ก่อน 2. ดูการสาธิตประกอบคำอธิบาย ฝึกท่ากายบริหารให้ได้ก่อนแล้วจึงฝึกเพลงประกอบจังหวะ ท่าที่ 1 ชกหมัดตรงซ้ายนำ ขวาตาม เป้าหมาย บริเวณคางและใบหน้า จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้าย ยกมือกำหมัดเสมอปลายคาง มือซ้ายอยู่หน้า มือขวาอยู่หลัง จังหวะที่ 2 ชกหมัดตรงซ้ายออกไป คว่ำมือ จังหวะที่ 3 ดึงหมัดซ้ายกลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมกับดึงเท้าซ้ายกลับมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 2 ชกหมัดตรงขวานำ ซ้ายตาม เป้าหมาย บริเวณคางและใบหน้า จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวา พร้อมยกมือกำหมัดเสมอปลายคาง มือขวาอยู่หน้า มือซ้ายอยู่หลัง จังหวะที่ 2 ชกหมัดตรงขวาออกไป คว่ำมือ จังหวะที่ 3 ดึงหมัดขวากลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมกับดึงเท้าขวากลับมาชิดเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 3 หมัดเสย ซ้ายนำ ขวาตาม เป้าหมายบริเวณหน้าท้องลิ้นปี่และปลายคาง จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ยกมือทั้งสอง กำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ก้มตัว ลดหมัดซ้ายลงนิดๆ พร้อมกับเสยหมัดซ้ายขึ้น ส่วนหมัดขวากำและยกตั้งสูงใต้หูของตนด้านขวา จังหวะที่ 3 ดึงหมัดซ้ายกลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าซ้ายกลับมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 4 หมัดเสยขวานำซ้ายตาม เป้าหมาย บริเวณหน้าท้องลิ้นปี่และปลายคาง จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ก้มตัวลดหมัดขวาลงนิดๆ พร้อมกับเสยหมัดขวาขึ้น ส่วนหมัดซ้ายกำและยกตั้งสูงใต้หูของตนด้านซ้าย จังหวะที่ 3 ดึงหมัดขวากลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าขวากลับเข้ามาชิดเท้าซ้าย อยู่ในท่าตรง ท่าที่ 5 ชกหมัดตวัดซ้ายนำ ขวาตาม เป้าหมาย บริเวณปลายคาง จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า พร้อมยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 หักหมัดซ้ายลง ให้หมัดและศอกขนานพื้น สูงระดับคางของตนเอง แล้วให้ชกตวัด มือขวากำและตั้งป้องกันสูง แนวใต้หูขวาของตนเอง จังหวะที่ 3 ดึงหมัดซ้ายกลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าซ้ายกลับมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 6 ชกหมัดตวัดขวานำซ้ายตาม เป้าหมายบริเวณปลายคาง จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 หักหมัดขวาลงให้หมัดและศอกขนานพื้น สูงระดับคางของตนเอง แล้วให้ชกตวัด มือซ้ายกำและตั้งป้องกันสูง แนวใต้หูซ้ายของตนเอง จังหวะที่ 3 ดึงหมัดขวากลับสู่ท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าขวากลับมาชิดเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 7 ศอกตวัดซ้ายนำขวาตาม เป้าหมายบริเวณปลายคางและใบหน้า จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า พร้อมยกมือทั้งสองกำหมัด ตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ลดหมัดซ้ายลง หมัดและศอกจะขนานพื้น พร้อมกับตวัดศอกข้างหน้าของตนให้ได้ระดับคาง ส่วนมือขวาให้กำและตั้งให้สูงบังหู จังหวะที่ 3 ดึงมือซ้ายกลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าซ้ายกลับมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 8 ศอกตวัดขวานำซ้ายตาม เป้าหมายบริเวณปลายคางและใบหน้า จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมยกมือกำหมัด ตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ลดหมัดขวาลง หมัดและศอกจะขนานพื้น พร้อมกับตวัดศอกข้างหน้าของตนให้ได้ระดับคาง ส่วนมือซ้ายให้กำและตั้งให้สูงบังหู จังหวะที่ 3 ดึงมือขวากลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าขวากลับมาชิดเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 9 ศอกงัดซ้ายนำขวาตาม เป้าหมายบริเวณใบหน้าและปลายคาง จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปหน้า พร้อมกำหมัดทั้งสองข้าง ตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ตั้งศอกซ้ายสูงขึ้น แล้วงัดมือซ้ายขึ้นชิดหูตนเอง มือขวากำและตั้งสูงเหมือนท่าที่ 1 จังหวะที่ 3 ดึงมือซ้ายกลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าซ้ายกลับมาเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 10 ศอกงัดขวานำซ้ายตาม เป้าหมายบริเวณใบหน้าและปลายคาง จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกำหมัดทั้งสองข้าง ตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ตั้งศอกขวาที่ทำอยู่แล้วให้สูงขึ้น แล้วงัดขวาชิดแนบหู มือซ้ายกำและตั้งสูงเหมือนท่าที่ 1 จังหวะที่ 3 ดึงมือขวากลับมาสู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองลงพร้อมดึงเท้าขวากลับมาเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 11 เตะตัดซ้ายนำขวาตาม เป้าหมายบริเวณขาหน้าทั้งด้านในและด้านนอก จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าพร้อมยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ยกเท้าซ้ายที่อยู่ข้างหน้าขึ้นเตะ ปิดแข้งเข้าขาด้านในของฝ่ายตรงข้าม มือทั้งสองกำหมัดและตั้งสูงอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 3 ดึงเท้าซ้ายกลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลงพร้อมดึงเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 12 เตะตัดขวานำซ้ายตาม เป้าหมาย บริเวณขาหน้าทั้งด้านในและด้านนอก จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ยกเท้าขวาที่อยู่ข้างหน้าขึ้นเตะตัดขาด้านในของฝ่ายตรงข้าม มือทั้งสองกำหมัดและตั้งสูงอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 3 ดึงเท้ากลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกับดึงเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 13 ถีบซ้ายนำขวาตาม เป้าหมายบริเวณท้องและลิ้นปี่ จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ยกเท้าซ้ายที่นำหน้าอยู่แล้วขึ้นถีบนำมือทั้งสองกำและตั้งการ์ดเหมือนท่าที่ 1 จังหวะที่ 3 ดึงเท้าซ้ายกลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าซ้ายกลับมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 14 ถีบขวานำซ้ายตาม เป้าหมายบริเวณท้องและลิ้นปี่ จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ยกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ยกเท้าขวาซึ่งนำหน้าอยู่แล้วขึ้นถีบนำ มือทั้งสองกำและตั้งการ์ดเหมือนท่าที่ 1 จังหวะที่ 3 ดึงเท้าขวากลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าขวากลับมาชิดเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 15 เข่าแทงซ้ายนำขวาตามบริเวณเป้าหมายบริเวณท้องและลิ้นปี่ จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้ายกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ยกเข่าซ้ายขึ้นและแทงไปข้างหน้า มือทั้งสองกำและตั้งสูงไว้ จังหวะที่ 3 ดึงเข่าซ้ายกลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาอยู่ในท่าตรง ท่าที่ 16 เข่าแทงขวานำซ้ายตาม เป้าหมายบริเวณท้องและลิ้นปี่ จังหวะที่ 1 ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้ายกมือทั้งสองกำหมัดตั้งการ์ดเสมอปลายคาง จังหวะที่ 2 ให้ยกเข่าขวาขึ้นและแทงไปข้างหน้ามือทั้งสองกำตั้งสูงไว้ จังหวะที่ 3 ดึงเข่าขวากลับมาอยู่ในท่าที่ 1 จังหวะที่ 4 ลดมือทั้งสองข้างลง พร้อมดึงเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายอยู่ในท่าตรง การฝึกกายบริหารเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ใช้ในการออกกำลังกาย ท่าที่ใช้ในการฝึกไม่จำเป็นต้องใช้ท่ากายบริหารแม่ไม้มวยไทยเสมอไป อาจใช้ท่าอื่นๆได้ หรือเป็นท่าที่มีผู้คิดไว้แล้ว หรือนักเรียนอาจคิดขึ้นเองประกอบกับเพลงต่างๆก็ได้ แล้วนำมาใช้ฝึกร่วมกัน ถ้าฝึกหรือปฏิบัติให้สม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละไม่น้อยกว่า 30 ครั้ง จะช่วยให้มีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดี จบแล้วค่ะ